Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่าย ได้ชัวร์
โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาปิยตยาท่านด้วยนะครับวันนี้
<chuckles>
วันนี้ก็มาพบกับผมโอเค
<chuckles> เป็นอะไรคะ เชียร์ลีดเดอร์ก็แค่กระโดดแค่นั้นเองค่ะ คุณเป็นไรคะ เส้นตื้นเหรอคะ ฮะ
ตลกอ่ะ
วู้ฮู้ วู้ฮู้
นะก็มาพบกับผมนะฮะไอแดงนะไอแดงหัวทอง ก็ไอแดงนะไอแดงชุดดำนะ ไอแดงแว่นเขียวเออไอแดงแว่นเขียว
ชุด เชียร์ลีดดิ้งเชียร์ลีดดิ้ง <chuckles>
เอ้ยคราวนี้เอาลิกดาฟันออกแล้วเหรอฮะ
เออ เอาออกแล้วค่ะ
อย่างนี้ว่าแล้วฟันสลวยสวยเก๋เลยนะฮะ
แน่นอนค่ะ
ในเราอยู่ใน Roblox นะครับใน minigame ชื่อว่า Flood Escape นั่นเอง
Yeah
นะฮะก็คือเอ้ยมันเหลือคนเดียวแล้วว่ะ
ไป ไม่ได้เหลือคนเดียว
เจ๊
เข้ามาได้
อ่ะเหรอเออ
เข้ามา เข้ามา มันต้องการอีกตั้งกี่คนไม่รู้อะ
เนี่ย
อา ได้ยัง ได้ยัง
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
คือเกมนี้นะคือให้เราขึ้นหนีน้ำท่วมไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
หาทางออกหนีจากน้ำท่วมนะครับเราจะตกไปในแบบเหมือนอุโมงค์อ่ะแล้วน้ำมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราต้องหนีขึ้นไปเรื่อยๆนะ
อือฮึ เขามีสปงสปริงกันได้ไงอะ เอาไว้ดีดตัวเหรอ
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วเหรอ ว้า
ไป
รีบเลื่อน
เริ่มแล้วนะอันนี้เป็นโหมด easy นะฮะ
อุ๊ย เตงเขาเล่นไม่เป็นน่ะ
Escape Facility กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆเตงตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่าให้ตกไปโดนน้ำ
ตามเตงแล้วกันนะ
น่าจะขวางทางทุกคน
ตามเตงไปด้วยดี
น้องซุ่งบังเราอะ
ไปทางไหนอะ ฮึบ
ทางนี้ฮะ
ฮึบ
ฮึบเรียบร้อย
ฮึบ
ฮึบนะรอดละรอดละเปิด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 ประตู
ฮึบ ฮึบ อา
เปิดออกดูว่าใครมา
เรามาเอง นี่มาแล้วค่ะ ด่านต่อไปขึ้นไหนขึ้นนี่
ฮึบฮึบ
ตามเขาแล้วกัน <chuckles>
เดี๋ยวเราเบาเสียงเกมนิดนึงแล้วกัน
นี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ฮึบ
เอ๊ะแซงว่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 ะ
ไปไหนต่อ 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 ได้ยังไงก็ได้
แซงว่ะ
แต่ว่าห้ามร่วงลงไปข้างล่าง
เกือบเกือบแล้วไหมล่ะ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ไปแล้วไปแล้วรอดแล้ว
ไปไหนต่อไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย เรามาคนสุดท้ายตลอดเลย
ปิดทางครับประตูปิดครับ
<chuckles> เรามาคนสุดท้ายตลอดเลย โชคดีนะยังเข้าทันอยู่อะ อุ๊ย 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 อุ๊ย
นี่นี่นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ขึ้นแล้วไปไหนต่อ
ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นทางนี้ฮะเราต้องไปช่วยกันเปิดปุ่มเอง
ขึ้นแล้วไปไหนต่อ อ๋อ จะมีคนเปิดปุ่ม นี่ไงเราขึ้นรอดักขึ้นแล้ว เราเป็นคนฉลาดไงเธอ
ขี้โกงอ่ะ
ว้าว ว้าว เปิดปุ่มไม่เป็นนี่หัวทิ่มได้นะ
โอ๊ย
แล้วตรงนั้นมันเปิดปุ่ม ตรงนั้นมันเปิดปุ่มอ้า
อ๋อ
ตก ตายอ่ะ
ทำไมอ่ะอ๋อ ตรงนู้นตรงนู้น
ไม่น่าเลย โห ไปเปิดปุ่มตายเลยอ่ะ
การเสียสละของ เค เอ็น
เหรอโอเคเหรอกับใครอีกคนนึง
อ้า ประตูปิดเลย
เอาประตูปิดแล้วตาย <laughs> โดดลงไปเลยจะได้จบเลยโดดลงไป
ประตูปิดประตูปิด Help me
ประตูปิดก่อนว้ายสมน้ำหน้า
Help me
จมน้ำหน้าจมน้ำหน้า
ประตูปิดอ๋อประตูเปิดแล้ว
เอ้า อ๋อต้องไปกด ประตูถึงจะเปิดเหรอโหเคผ่านว่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ ปึ๊บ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 
ไม่คิดว่าพี่จะผ่านนะเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บอ่าประตูเปิดประตูเปิดรอดแล้ว
อันนี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ไงวะไม่ยอมไม่ยอม
ฮูเร่ฮูเร่ ฮูเร่ฮูเร่
ไม่ยอมไม่ยอมไปใหม่อ้าวเกมเริ่มแล้วอ่ะ
มีคนเขาช่วยเราเว้ยไปหัวแดงจอมกาสู้เราก็ไม่ได้
อะไรเหรอโหเขาไม่เคยเล่นเนี่ยลงมาละ
เอ๋อน้องส่งมาแล้ว เฮ้ยว้าร์ปมาได้ไงอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เราจะตามใครดีระหว่างน้องซุงกับน้องคนนี้
อ้าวแล้วเราอ่ะ
ตามคนไหนดีเราไม่ตามท่านหรอก
เราพาชนะนะเมื่อกี้อ่ะ
จริงเหรอถ้าเกิดคนเมื่อกี้เขาไม่ไปกดประตู
เราเล่น
<laughs> ก็ไม่ได้
<laughs>
หาหรอก มั่ว
บายบายนะเธออดเล่นแหละ
เจ้ามั่ว อุ๊ยอุ๊ย
อ้าว เขามาทันด้วยวะ
อุ๊ยน่ากลัว ให้เขากระโดดไปก่อนแล้วกันนะคะเราจะตามไป
เกณฑ์ขวางทางอ่ะ เกณฑ์ขวางทางเราอ่ะ
เดี๋ยวเราจะยืนรออยู่ตรงหน้าประตูดีกว่า <laughs> เฮ้ยประตูเปิดแล้วไปแล้วนะ <laughs>
อ้าว กูไปไงอันนี้
มาเร็วดิมาเร็วรออยู่ข้างบนนะ <chuckles> คนฉลาดเท่านั้นที่ทำได้ <laughs> มาเร็วมาเร็วโอเค
เราไปเปิดประตูให้นะอ้า
เราอยู่ตรงนี้อ่ะ
น้ำมาแล้วอะ
ตกแล้วเหรอเร็วเร็วเร็วกระโดดกระโดดเกาะเกาะมาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่พี่พี่เร็ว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 วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไปแล้ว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 เฮ้ยรอด
เฮ้ยเกือบไม่ทันแน่
โอ้
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเกือบตายไปแล้วโอเคโอเค
อ้าวเอาหล่น
อ๋อมันอ๋อมันต้องไปเดินกดทางก่อนไม่งั้นมันไม่ได้โอเค เปิดทางเปิดทางพี่เปิดเปิดยัง
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดแล้วแล้วเราไปไหนต่ออ๋อไปนี่ต่อ
มาเลยฮะ ขึ้นเลยฮะขึ้นเลยฮะ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ทุกคนฮะผมเปิดปุ่มให้หมดเลยฮะ
ไปเลยครับไปเลยครับไปด้วยครับ
วันนี้ผมมาแบบ first ฮะ the first ฮะ
ว้าวคนแรกคนแรกไปเร็วไปเร็ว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 อ้าว
อ้าว
น้องลุงแสง <laughs> น้องลุงเขาวิ่งเร็วเร็วเดี๋ยวประตูปิด
มาจากไหนวะ
เร็วเร็วเธอโอเค <chuckles> เกือบตายแล้วไหมล่ะ ไปฮะเรา
แต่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 ดีเดดีเดเด
ตามน้องซุงไปดีกว่าเฮ้ยเราไปยังไงอะอันเนี้ย ทำไมเขากระโดดขึ้นไม่ได้อะพี่ อ๋อมันจะมีห้องตรงนี้ด้วยอ่ะ
Don't know
อึ๊บอึ๊บ อันนี้อะไรให้ไต่เสาเหรอ ฮึบ ไต่เสาไต่ทำไมวะ ไม่ต้องไต่
เอ้ย เออ
ลงมาลงอ้าวโอ้ ตกตกตกเอือ
มันกิ้งอ่ะ
เออผีก็ตายวะ
มันกิ้งตกตาย
<laughs>
มันกิ้งตกตายอ่ะ
เมื่อกี้ไม่น่าแบบขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะโหยเอา medium อีกเหรอ
เราเข้ามารอ medium ใช่
เอา medium อีกเหรอ
easy มันติ่มอ่ะ
งอ <laughs> นักสูงแล้ว
เป็นอวกาศอ่ะ
น้องเขาเข้าไม่ทันแล้วบ๊ายบายนะน้องนะอ้าวทันว่ะ
ทานทานทานเนี่ย
มันได้กี่คนนะสี่คนขึ้นเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ต้องมีคนไปกด
ผมเปิดให้
ต้องมีคนไปกดกดแล้วนี่กดแล้วไปข้างล่าง
ไปไงไปไงต่อวะ
<laughs> มาเร็วมาเร็วน้ำขึ้นแล้วจะเออ
เฮ้ยนะนะเออ
<laughs>
What the fuck
แล้วมาไม่ทันไงน้ำมันขึ้นไวมาก
เอ้ยเร็วเกินอ่ะ
น้ำขึ้นโคตรไวอ่ะเอาอะไรต่อ easy medium
easy ก่อนก็ได้
อ่ะ easy อ่ะ easy แก้มือแก้มือ
<laughs> แก้มือแก้มือ แต๊ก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 
เตะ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 โอ้ยกิ้งเตะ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 
เอื้อเอื้อ
<laughs> กลิ้งขรุนขรุนเป็นหมีแพนด้า
จุ๊บ จุ๊บ
ติ้งหลุนหลุนเป็นหมีแพนด้าจุ๊บแลกเขาหรอ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เขาเขินนะจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
มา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 
โอ้ยติดแว่นโอ้ยติดแว่นแว่นทิ่มตาเราโอ้ยโอ้ย
มา มา <laughs> เราขอโทษสำหรับเจ้าปูน้อยที่มันทิ่มตาเธอด้วยนะ
เธอมีคนเอาแขนแทงอกเธอมา
โอ้ยเจ็บจุงเบย
เราจะควักหัวใจเธอออกมาเคน
ก็คนใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ <laughs> เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
เพื่อ นี่ เขาต่อในทุกเพลงเลยปะ
<laughs>
เราพูดคำว่าอะไรเขาจะต่อได้ใช่ไหมทุกคำปะ
ลองพูดมาสิคะก็อาจจะถ้านึกออกก็จะพูดได้เอ้ยจะร้องได้
พูดอีกที
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าเฮ้ยเตอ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 
<laughs> ดำน้ำเลย <laughs>
<laughs> ได้แต่พูดอีกทีไง
อะไรอีกอ่ะ
พี่พี่พี่อุ้ยภาชนะตกดิ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าใช่
<laughs> ฉันจะให้เธอบอกว่าเอ้ยเก็บภาชนะให้หน่อยเอ้ยภาชนะตกแล้วฉันจะร้องเถอะเอ้ย
ได้ไหม เพราะฉันจะมันตก
เอ้ยมันรอคนนานจุงเบย
ตกลงที่หัวใจอะ
ใจ ใจของฉันมันเป็นของเธอ ไม่ว่านานเท่าไร
ไม่ว่านานเท่าไร จริงๆพี่ร้องเพลงได้นะพี่ร้องเกียนเฉย
ฉันจะเป็น เธอตลอดไป นี่เสียงเพราะล่ะเสียงเพราะล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปประกวดเดอะสตาร์แล้วเนี่ย
ใจของฉันมันเป็นของเธอ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าไปประกวดแล้วนะ
เป็นอะไรกาแล็กซี่ทางช้างเผือก
<laughs> ว้ายเธอพูดจาอย่างนี้ต่อยต่อยต่อยอยากต่อยจังเลย
หรือว่าอะไรดาวหมีใหญ่
ดาวลูกไก่ ดาวจะจุกจะจิกอะ
ดาวหมีใหญ่ ดาวควายปะดาวควาย
ดาวเลยนะเมื่อกี้พูดพูดใหม่ดิ
ดาวหมีใหญ่ดาวขมิ้น <laughs> ดาวขมิ้น
หรอ หรอ <chuckles> หรอ
เราไม่ได้มาโชว์เกมเรามาโชว์ตลกใช่ไหมตึงโป๊ะ
<chuckles> ใช่ เฮ้ยไม่ได้เล่นสักทีเนี่ยจะออกไปเล่นในนู่นแล้วนะ
บอกว่ารักรัก เดี๋ยวลองดิ
จะบอกว่ารักรักรักฉันโกหกจังนั้น วันนี้จะยังไม่สาย <chuckles> ร้องไม่ได้
ไอ้บววันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอชอบเอาถ้อยคำทำร้ายใจ
เย
โดนแบน้แน่ๆช่องกูนั่นนะ
ไม่โดนหรอกแค่ร้องว่ามีดนตร
ติดแดงแน่นอนบอกเลยว่าอดดูคลิปกันแล้วแหละ
ี <chuckles> ไม่เอ้ยมาแล้วมาแล้วอ๋อมันรอเกมจบก็ว่าทำไมถึงไม่ได้ไปสักที อ่ะแล้วครับเราจะได้ไปแล้วครั่บผม
แต่ แต จุดดุนดุนจุดดุนจุนจุดดุนจุดดุนดุนจุดดุนจุนจุดดุน
โอ้ย ตรึงดุงตรึงดุงตรึดุงตอนนี้พี่ขวัญห้ามตายค่ะ
จุดดุนดุนจุดดุนดุนจุดดุน
ตอนนี้พี่ขวัญต้องห้ามตายตอนนี้เราต้องชนะ
แอ น แอนแอ
<chuckles>
น
ไปแล้วนะ
ปืดปืด
<gasps>
ปืด
ตืดตืดตืดตึงตืดตึงตึกตึงตึกตืด ตืดตืดตึกตึงตึกตึงตึกตึงตึกตึก
ตืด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  ตึง
ทีไปแล้วน้ำขึ้นแล้ว อุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ชักช้าจังเลยอ่ะไม่เดินสักที
ไปแล้วไปไปไป
มันอันตรายนะเนี่ย
ไปไป
มาแล้วเข้ามาแล้ว
เดเด
เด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  ยืนรอเลยค่ะ
น้องซูมเขาพกดาบตลอดแหละเธออย่าหาเรื่องน้องเขานะ
ยืนรอเลยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปากแตก <laughs> เดี๋ยวน้องเขาต่อยปากแตก อ้าวอ้าวอ๋อ อ๋อ แล้วไปทางไงอ่ะแล้วไปยังไงอ่ะ
มันวิ่งไม่ได้อ่ะ มันวิ่งไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำขึ้น
ตายแน่ขีน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเขามาพร้อมเธอแล้วไปไงต่อ
อ้าวชิบหาย
มันไม่ใช่ทางเดิมมันต้องกระโดดให้ถึงเหรอ
ตอนนี้
มันต้องขึ้นอีกฝั่งหนึ่งปะ
ทางนี้
ไหน เต็ง
ถึงแล้ว
ไม่ทันแน่เลยอ่ะ อ้าน้ำขึ้นแล้ว
สีโอเค
น้ำขึ้นแล้
เรือ
ว น้ำขึ้นแล้วไปเข้าโอเค โล่งอกไปทีค่ะ โล่งอกไปทีค่ะ
มันเด่นออก
ต้องยกออกให้แบกเอาไว้นานไปด้วยใจทรก
มันยกออก
มันยกอกเอ้ยมันแน่นอก <laughs>
มันยกอก
ต้องยกออก <laughs> ไปไหนต่อเนี่ยงง
มันเน้นออก
งงทางจังเลยค่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อ ทางพีถูกไหมอ่ะ
อ้า อ้า
<laughs> <laughs> อุตส่าห์เป็นฮีโร่ใช่ไหมพี่
มันมีคนบังเราว่า
<laughs> เสียใจด้วยนะสำหรับการตายในครั้ง อู้ สำหรับการตายในครั้งนี้ที่รัก
ผ่านแล้วใช่ไหม
เบฟ ยังไม่ผ่านที่รัก
ตายแน่ๆ
ผ่านแล้วที่รัก เย้ เฮ้ รอบนี้เราชนะ
ไหนวะ
รอบนี้เราผ่าน หามาเล่นได้แค่คนเดียวปะ โอ้ยเขาทันด้วยเว้ย <laughs>
ตื่ นเนี่ยคนเดียวบ้าเลย
โอ้โห
ไม่ใช่คนเดียวเริ่ม
อ๋อ คนเดียวก็เริ่มได้ โอ้ย น่ากลัว <gasps>
ฮึ
ไปด้วย ไปด้วย โอ้โห น่ากลัวจริงๆค่ะ ด่านนี้
ฮึ
อุ๊บ
สูงรอพี่ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องกลับทางเดิม หรือเปล่า เฮ้ย แล้วซุงไปยังไงอะ
อ้า
<laughs> ต้องกลับทางเดิม น้ำมาแล้ว
ทำไมน้องกระโดดไปได้อ่ะ
น้องเขามีเส้นใยไง เอ้ย เขามีนั่น
น้องเขาวิ่งได้อะเขาโกงเหรอ
ไม่ใช่ น้องเขามี น้องเขามี ไอ้ดึงๆอ่ะ ไอ้ดึงๆอ่ะ
เอาแล้วเอามาจากไหนอ่ะ
น้องเขาน่าจะต้องเล่นนานๆ แล้วถึงจะมีดึงๆแล้วมั้ง โอ๊ย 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 เธอมาดูเราดิ กิ้งอยู่
ตายแน่นอน
กิ้งขรุนขรุนเป็นหมีแพนด้า
กินหลุนไม่ให้ล่ะ
กิ้งหลุนหลุน อ้าตาย
<laughs> มาฉากกระโดดน้ำตายพอดี
<laughs>
เคนอยากฆ่าตัวตายก็ไม่บอก
โอ้ยชีวิตมันเศร้านะคะ
อ้าว น้องเอามาด้วย
Oh my gosh Oh my gosh
ทางไหนวะ
ตามตาม
ตามพี่ซุงสุดหล่อ
ตามพี่ซุงสุดหล่อไป
พี่ขวัญครับอย่าบังทางนี่ฮะคุณเกะกะผมมากแล้ว
มาแล้วครับผมผม ผมเข้าแล้วครับ <giggles>
ผมอ๋อ
เร็วเร็วเร็ว เอาแล้วน้องอีกคนนึงตายแล้วเหรอ เร็วผู้หญิง สาวสวย
แล้วซูนาเนอร์
เออ
ซูนาเนอร์
ซูซูรัน นั่นมันซูซูรัน
เขาไปทางนู้นเขาเปิดให้
อยากไปเหยียบซะหน่อยแต่ว่าเราไปเปิดอีกทางดีกว่างั้นน่ะ
อ้าวแล้ว My Hero ซุง
My Hero หายไปแล้ว เปิด เปิด เปิดแล้วไงต่อ
ทางนี้เบฟ
อ้าว เบฟ เขามองไม่เห็น ตุงหลุดเหรอ
ไม่รู้ฮะ
ที่รัก
มา
เร็วๆที่รัก ที่รักเร็ว
อ้าว
ที่รัก เร็ว ที่รัก เร็ว ที่รัก ที่รัก เร็วที่รัก
โอ้ shit อ้าว
เร็ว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 เออที่รักที่รัก
อ้าว shit อ้าว
ที่รัก ที่รัก แล้วเหลือเขาไว้คนเดียว เขาโง่ๆแบบนี้เขาจะท อะไรได้
แล้วมันไม่โดดเข้าไปวะงงอ่ะ มันติดอ่ะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
แต่มันเล่นมีเดียมรอดีกว่าเฮ้ยออก
เฮ้ยรอเราด้วย
กระโดดน้ำตายไปถ้าเทนสู้ไม่ได้
เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะมีความสามารถที่จะสู้ได้หรือเปล่า ฮึบ
ไหนขอดูหน่อย
ฮึบ อ้าว เราไปไหนต่อ ไป
ปีนเสาไง
<laughs> อ๋อ <laughs>
<laughs>
มันกระเด็นเหรอบินเสาอ่ะ เอามา ตาสุดท้ายมีเดียมไหม
แต่สุดท้ายคือ hard เดิมฮะ
อ้าว สรุปจะมีเดียมหรือ hard hard เหรอ
แต่นี้เราจะต้องแบบ perfect ต้องผ่านให้ได้
อ่ะ perfect perfect ผ่าน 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 ต้องชนะใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ต้องสู้ต้องรอด
ตรูด ตรูด ตูดเค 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 นั่นเหม็นจุงเลย <laughs>
เอิ่ม
เอ้า ทำไมทุกคนไปฝั่งนู้นกันหมดเลยอะ ปล่อย เค เอ็น ให้เหงาอยู่คนเดียว ไปด้วยที่รัก เฮ้ย ที่รัก มีคนจมน้ำที่รัก เราจะไม่จมกันใช่ไหมที่รัก ที่รัก ที่รัก ไปด้วย
อ่า
โอเค <gasps> ว้าว อุ๊ย ด่านมันดูอีพิกขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะขึ้นไปเปิดอันนั้นยังไงคะ เฮ้ย ที่รักเขา เขาตกอยู่ในหลุม
โอ้
หลุมพราง
โอ้ my god โอ้ my god เออ
อ้าว ที่รักตกลงไปต <laughs>
ตายใช่ไหม
ยากจริงอันเนี้ย เอามีเดียมเหอะ
อ่าวิทยาตาสุดท้ายฮะ
มาเราปิดท้ายกันที่มีเดียม
หาไม่ไหวจริง
<laughs>
มันล้มอะไรวะร้องไงวะ
มันเกือบจะล้ม มันเกือบจะลาเหมือนแทบ <laughs> หวังมัว
เออมันเหนื่อย มันเกิดจะล้มมันเหนื่อยมันล้าไม่ใช่เหรอ มันจะขาดใจ
ขาดใจ เดินทางไม่ไหวแล้ว มัว
เดินต่อช้าๆไม่ถึงจุดหมาย
<laughs> ปลายทางที่ฝัน
ปลายทาง อะไรต่อวะ
จะกลับได้ไหมถ้าเดินเราไปยากเย็นขนาดนั้น
ขนาดนั้น
ยิ่งช้ำใจ
ต้องทั้งใจ
ตลอดชีวิต
โอ้ยมั่ว
นี่นี่มันเพลงเดียวกันวะเนี่ย
ฉันเชื่อในสิ่งที่คิด
หรือไม่ว่ามันจะไอ้ที่ผิด
อะไรแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดถ้าหากล่ะ
ฉันเอง เออแต่ฉันเองที่หลง
จะขอทำสุดหัวใจ
ทาง ฉันหลงทาง อยู่กลางผู้คน คนละเพลงนะ
สับสน
สับสนวุ่นวา
วุ่นวา
ย
ย กูลงมาทำไมกูตายแล้ว
ที่รักตายแล้วเหรอ
ใช่
What อ่ะเดี๋ยวเขายอมตายไปเล่นใหม่เล่นอีกไหนเล่นใหม่เล่นใหม่
กากเลย มาแต่ร้องเพลงไงสับส
<laughs>
นวุ่นวา
มัวแต่ร้องเพลงเป็นไงล่ะ
ย
เอาต้องโฟกัส ต้องโฟกัสในเกมนะคะ เบฟ ทำไมทุกคนเขาวิ่งได้เราวิ่งไม่ได้
สักพักเราจะโดนเก็บลิขสิทธิ์แบบอ่านนะฮะ
<laughs> ทุกเพลงไงทุกเพลง
มาแม่งทุกค่ายเลยตั้งแต่ลูกทุ่งไง อาร์ เอส แกมมี่มาหมด
<laughs>
เอาเกาหลีเราเบ้งเบ้งเบ้ง
เบ่งเบ่งเบ่งตือดือดือ
อย่า
ตือดือ
อีขี้เกียจอ่ะเกลียดเราทำ
ตือดือดือตือดือดือ
เกลียดอย่า อย่า
เบ่งเบ่งเบ่
โอ้ยเพลงเพลงโอป้าเราเสียวอะ
ง เบ่งเบ่งเบ่ง คือซาดาเดสกายยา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 
เพลงนักฆาตกรร้องไงนะ อืมอืมเอาเหอะนะ
<laughs> น้องต้องด่าแล้วแน่เลยอ่ะ
โกชิตา
ใช่เปล่า
โก
ใช่เปล่า
ชิตา
โอมาบอย
เนมลี
โอมาบอยเบบี้
โอ้ ย
เธอ
จำเนื้อไม่ได้เลย
เธอจำวันนั้นที่เธอร้องเพลงได้ตลอดได้ไหมจำได้ไหม <laughs> แล้วเราก็หัวร้อนอย่างเงี้ย <laughs>
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวเข้าใจความรู้สึกเรายัง <laughs>
แล้วเราร้องโอเคไงอ่ะเดี๋ยวมึงเธอร้องกวนตีนอ่ะ
ไม่ไม่เราร้องจริงจังด้วยเราไม่ได้ร้องกวนตีน เธอไปไหนกันมันมาอีกห้องนึงได้แล้วเธอไปไหนกันเนี่ย ผีมาเร็วเดี๋ยวตายนะ
อะไรอยู่นี่
เอ้าเอ้า
เราอะรอดแล้ว
อ๋อ
เหลือคนไปเปิดปุ่มอย่างเธอนั่นแหละ เธอโดดได้น่าจะหลุดสิงอยู่นะ
ใช่
เออ
โอ้ยโอ้ยตกใจ <laughs> ว้าวเธอมาเร็วกระ
โอ๊ย โอ๊ยปิวได้เฮ้ยเราปิวได้ไงอะ
เด้งเหรอ
เออแบบอยู่ก็เด้งแบบกระเด็นออกมาตายเลยอะเออ
เราขอโทษมันเพราะเรากระโดดเข้าก่อนหรือเปล่า
เธอทำเหรอ
<laughs>
เคนเธอมันฆาตกร
<laughs> เราเป็นฆาตกร เฮ้ยทำไมเรากระโดดไม่ได้ทำไมคนอื่นเขากระโดดไปได้อะ
งั้นช่างมันเถอะเราจบคลิปไว้อย่างนี้ดีกว่าเลย
Oh my gosh
เราไม่เล่นต่อเลย
เราไปไม่ได้ที่รั
โคตรฟิลนะฮะสรุปว่าแบบนี้ไม่เหมาะกับพี่พีกับพี่ขวัญเนี่ย
กเราไปไม่ได้ เออ <chuckles> เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช่
พวกพี่กากฮะ วันนี้ถือว่ามาฝากพวกพี่คุยกันแบบกวนๆฮาๆแล้วกันนะ
<chuckles> ใจแล้วใจแล้ว
โกชิตา
เฮกชิโก โอเคนามิดาอุซุรุสารังเฮโย
มั่ว
ไปปิดคลิป <chuckles>
เออ เราเงียบเลยเราเงียบเลย
ไปปิดคลิปกันเถอะ
โอเคฮะไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่พีกับพี่ขวัญด้วยนะถ้าอยากให้
ใช่แล้ว
เออไม่ไม่ต้องดูเกมก็ได้ <laughs> ดูความเกลียนของพี่ก็พอนะ
<chuckles> ใช่
<laughs> นะก็อย่าลืมนะครับก็ตามไปไลค์เพจให้พวกพี่ด้วยนะจ๊ะ Facebook ด้วย
ถูกต้องนะครับ
นะ ประบ๊ายบาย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 
บ๊ายบา ย